สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอบีเผยมีอีกตัวละครที่กุมความลับทุกอย่างในคดีแตงโมแต่ยังไม่เผยตัวล่าสุดหมอบีทูตสื่อวิญญาณได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการโต๊ะหนูแหม่ม อี พี ห้าสิบสี่ ออกอากาศเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งโลกออนไลน์พูดถึงกันอย่างมากเนื่องจากบางช่วงบางตอนหมอบีได้พูดถึงสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเกี่ยวกับคดีแตงโมสำหรับเรื่องราวดังกล่าวหมอบีเผยไว้เป็นในๆว่าความจริงแล้วบุคคลที่รับรู้เรื่องบนเรือขณะแตงโมตกน้ำไม่ได้มีเพียงแค่ห้าคนที่อยู่บนเรืออย่างปอโรเบิร์ตจ๊อบกระติกและแซนเท่านั้นแต่ยังมีอีกหนึ่งคนที่ยังไม่เคยไปปรากฏตัวหรือเปิดเผยตัวที่ไหนเลยคนนั้นก็คือช่างภาพฟรีแลนซ์คนหนึ่งซึ่งคนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญเพราะได้กุมความลับบางอย่างไว้แต่ที่คนคนนั้นไม่ยอมออกมาให้ข้อมูลอะไรเลยเพราะมีคนเตือนไว้ว่าอย่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวคนจะหาว่าหิวแสงหรือไม่ก็อาจจะเดือดร้อนได้ซึ่งงานนี้ได้มีการเปิดหน้าเปิดชื่อบุคคลนี้ด้วยในรายการทำให้คนดูบางส่วนไม่พอใจเพราะกลัวว่าช่างภาพคนนี้จะเป็นอันตรายจากคนที่ทำความผิดอีกทั้งบางส่วนยังบอกว่าข้อมูลนี้น่าจะเชื่อถือได้เพราะได้ยินมาว่าในวันเกิดเหตุมีนักเล่นกล้องไปถ่ายภาพด้วยแต่บนเรือไม่ปรากฏช่างภาพเลยท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ